สวัสดีครับ ผมฟัดครับ วันนี้จะมาพูดถึงหุ้น KTC นะครับ ก็จะเป็นอีกหุ้นหนึ่งนะครับที่ราคาของวันนี้บวกแรงนะครับ ก็วันนี้วันที่ 1 เดือน 6 ปี 2564 นะครับ ก็เราจะมาพูดถึงหุ้น KCE นะครับ ก็เป็นหุ้นหนึ่งนะครับที่ราคาบวกแรงนะครับ พุ่งแรงนะครับ วันนี้ก็เป็นบริษัท KCE Electronics จำกัดนะครับ ก็จากที่ ข่าวออกมานะครับ ก็คือมีการประชุมของนักวิเคราะห์ของ KCE นะครับ ก็คือมีประเด็นสำคัญนะครับในการประชุมก็คือพูดถึง ผลกระทบนะครับของตัวของบริษัทนะครับ จากราคาทองแดงขึ้นนะครับ แล้วก็ คือทางบริษัทเองนะครับ ก็ทางผู้บริหารก็ออกมาชี้แจงนะครับว่า ทางบริษัทเองก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อราคาทองแดงที่สูงขึ้นนะครับ โดย ได้มีการเจรจานะครับ ขอเพิ่มราคาขายนะครับ ได้เฉลี่ยมากกว่า 5% นะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ในกลุ่มของอุตสาหกรรมรถยนต์ตอนนี้นะครับ ก็คือมีการชะลอการผลิตนะครับ จากการที่เซมิคอนดักเตอร์ขาดแคลนนะครับ แต่ทางของ บริษัท KCE เองนะครับ ก็ยังไม่มีผลกระทบใดๆนะครับ ก็คำสั่งซื้อขายอะไรก็ยังปกตินะครับ ลูกค้าก็ยัง ได้รับ มอบสินค้าปกตินะครับ ก็ทางบริษัทก็ยังผลิตตามปกตินะครับ ก็เร่งให้ KCE ตัวของบริษัท KCE เองผลิตแล้วก็ส่งมอบนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือคำสั่งซื้อก็คือไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็คือปลายปีเลยนะครับ ตอนนี้แล้วก็ ตัวบริษัทเองนะครับ ก็มีแผนที่จะ ผลิตนะครับกำลังผลิตเพิ่มนะครับ ในปีนี้นะครับ แล้วก็มีแผนที่จะซื้อที่ดินนะครับ เพื่อที่จะสร้าง ที่โรงงานการผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือคาดการณ์ในปี 2022 นะครับ เพื่อที่จะสนับสนุนให้บริษัทเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ในตัวของ บริษัทเองราคาของหุ้นของ KCE เองนะครับ ตอนนี้ก็คือของราคาปิดของวันที่ 31 เดือน 5 นะครับ อยู่ที่ 70.75 บาทนะครับ ก็สำหรับวันนี้ราคาพุ่งไป 73.50 นะครับ ก็บวกไป 2.75 บาทนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือบวกไป 3.89% นะครับ แล้วก็ส่วนของ PE นะครับของหุ้นตัวนี้นะครับอยู่ที่ 69.62 นะครับ ก็ถือว่าเป็น PE ที่ ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ แพงกว่าตัวของ HANA นะครับ HANA อยู่ประมาณ 24 นะครับ 24 เท่า แต่ส่วนของ KCE อยู่ประมาณที่ 69 เท่านะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นอีกหุ้นหนึ่งที่ ตัว PE เองก็บ่งบอกถึงตัวราคาก็อาจจะค่อนข้างแพงนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ให้ศึกษาดีๆนะครับ ก็ตัวของ PBV นะครับอยู่ที่ 6.69 นะครับ ก็สำหรับรายได้นะครับ รายได้ของ Q1 นะครับของปี 63 รายได้ทั้งหมดนะครับ ของตัวบริษัทเองนะครับของ Q1 ของปี 63 ก็คือ รายได้อยู่ที่ 3,300 ล้านนะครับ ก็คือบวกไป 6.51 นะครับสำหรับรายได้ ทั้งหมด Q1 ของปี 64 นะครับอยู่ที่ 3,527 ล้านนะครับ ก็บวกไป 4.98 นะครับ แล้วก็สำหรับกำไรนะครับของ Q1 นะครับปี 63 อยู่ที่ 424 ล้านนะครับ ก็บวกไป 58 นะครับ 58% นะครับ ก็สำหรับกำไร Q1 กำไรสำหรับของ Q1 นะครับสำหรับปี 64 นะครับ บวกเพิ่ม อีก 500 ล้านนะครับ บวกไปอีก ก็คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือบวก 18.48% นะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ในตัวของบริษัทเองก็ดีนะครับ ในตัวของผู้บริหารเองก็ดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู กราฟนะครับ กราฟของหุ้น KCE นะครับ ก็สำหรับหุ้น KCE เองนะครับ ก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 73.5 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนะครับ กราฟของหุ้น KCE นะครับ ก็ราคาปัจจุบันนะครับของวันที่ 1 เดือน 6 ปี 64 นะครับ อยู่ที่ 73.50 นะครับ ก็สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมให้แนวต้านอยู่ที่ 62.3 ก็ประมาณ 62 63 ประมาณนี้ครับ แล้วก็แนวต้านถัดไปก็คือผมให้ที่ 52 นะครับ 52 53 ประมาณนี้ครับ ถ้าหลุดแนวต้าน 2 อันนี้ผมคิดว่าก็แนวโน้มที่จะเป็นขาลงนะครับ ก็สำหรับแนวต้านนะครับ แนวต้านผมให้ที่ถ้าทะลุไป 80 นะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นอีกหุ้นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็ ดูแนวโน้มตอนนี้คือถ้ารอให้เส้นรอให้กราฟย่อ ก็ดีนะครับ ถ้าซื้อสักประมาณ 70 ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับหุ้น KCE นะครับ ก็สามารถที่จะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะ มาวิเคราะห์นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีในการลงทุนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับใครที่ มีคำถามนะครับ ก็สามารถ เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ